โหระพาแมงลักกระเพรามีอาการเรื่องหนอนใช่ไหม ฉีดพ่นไปเลย ใช้ในปริมาณน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ไม่เป็นอันตรายฉีดตอนเช้าตอนเย็นเก็บกินเลย กำลังเริ่มมีหนอนมาลงนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการปลูกผักการทำเกษตรอีกแล้วเนาะวันนี้จะมาเจอในเรื่องของหนอนชอนใบหรือหนอนม้วนใบนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ อันนี้เป็นใบแมงลัก ดูดิขนาดใบแมงลักเป็นยาที่จะสามารถกำจัดแมลงนำมาทำเป็นยากำจัดแมลงได้นะแต่หนอนพวกเนี้ยมันก็มาอยู่ได้ต้นกะเพราก็ไม่เหลือนะครับดู ที่สวน ถ้าปล่อยไว้มันจะเป็นยังไงล่ะนี่ถ้าปล่อยไว้ อาการก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะตัวหนอนดู ขี้หนอนเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้เนาะจนสุดท้ายมันลามมันลามขึ้นมาต้นใหญ่กระถางใหญ่ของผมเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการกำจัดนะครับ เราจะใช้ตัวยาที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แหละปลอดสารแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ทำแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับไปดูกันว่าคืออะไรนี่ เข้าไปในบ้านแล้วไปเอาสิ่งนี้มา ตัวนี้คือยาพารานะครับเราใช้ยาพาราหนึ่งเม็ด เอ๊ะยาพารามันกำจัดได้เหรอพี่นี่เป็นคำถามที่เพื่อนๆสมัยเก่าที่ถามผมมานะสุดท้ายก็ลองให้ไปทำนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นตัวสันไลเราใช้เป็นสารจับใบเนาะ เพื่อนๆหลายคนที่ที่ลองทำดูก็สรุปก็คือมันได้มันเห็นผลจริงนะครับ มันได้ผลจริง ใช้ยาพาราหนึ่งเม็ด นำมาละลายแบบนี้ผมใช้วิธีการตำนะ เราจะนำไปฉีดพ่น อืมแบบนี้ ต่อไปก็นำมาละลายใส่กับภาชนะของเราก่อน ตัวแมลงตัวหนอนพวกนี้มันจะรับกับสารที่อยู่ในตัวยาพาราไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะแมลงนะแม้กระทั่งสัตว์ใหญ่ก็เอาเอา รับไม่ได้นะครับ ประเภทแมวพวกนี้ ใช้ สไลด์ นิดหนึ่งประมาณนี้เนาะอัตราส่วนน้ำวันนี้จะใช้ในปริมาณน้ำอยู่ที่ครึ่งลิตรนะครับ ถามว่าใช้น้อยกว่านี้ได้ไหม มันก็เอาเอาเอาครึ่งลิตรดีกว่า เพราะว่าจากที่ทำมาหลายๆ ครั้งหลายๆปีนะครับก็ เห็นผลได้ชัดเลยว่าน้ำครึ่งลิตรมีประสิทธิภาพมากกว่า อ่ะทิ้งไว้ให้น้องตัวยาพาราละลายก่อน เราจะใช้วิธีการกรองนำไปใส่กับสเปรย์ฟอกกี้นะครับผมจะนำไปฉีดพ่นนะอ่ะตอนนี้ตัวยาพาราของเราเริ่มละลายแล้วนะครับอ่ะเรากรองกรองเลยดีกว่า การกรองก็จะเป็นใช้เป็นของ ผมจะใช้กรองแบบนี้นะครับ ใช้เป็นผ้าขาวบางนำมากรองอีกรอบหนึ่งเพื่อมาป้องกันการตันหัวฉีดของเรานะ เทกรองง่ายๆเลยครับ มันจะได้อัตราส่วนอยู่ที่ครึ่งลิตรพอดีเป๊ะเลย นี่เห็นไหม น้ำออกมาลักษณะนี้เลย แรงนะครับรุนแรงนะสูตรนี้นะ เราสามารถนำไปฉีดพวกประเภทผักกินใบก็ได้นะคะน้ากวางตุ้งประเภทนี้ เวลามีหนอนมาลง นี่ จะพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยว เสร็จแล้วง่ายไหม เนี่ย มีหนอนลงหนอนชอนใบหนอนกินใบมาลงใช้สูตรนี้กำจัดนะครับเกลี้ยง ไปเราไปฉีดพ่นกันมีปัญหาเรื่องหนอนชอนใบหนอนกินใบมาลงนำตัวยาที่เราทำเมื่อกี้มาฉีดเลย นานแค่ไหนถึงจะฉีดหนึ่งครั้งพี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่ารอจนกว่าจะมีอาการก็ได้ค่อยนำมาฉีดนะ เพราะมันก็ไม่ได้ ถ้าอีกวิธีหนึ่งที่ที่จะกำจัดได้ง่ายคือ เด็ดมาอย่างนี้ ในตัวนอนอยู่ไหน เด็ดมาอย่างนี้แล้วเอาชุดเนี้ยยัดใส่ขวดน้ำปิดฝาไว้ห้ามไปทิ้งนะครับโหระพาแมงลักกระเพรามีอาการเรื่องหนอนใช่ไหม ฉีดพ่นไปเลย เดี๋ยวคอยดูนะเวลาฉีดไปนะครับแมลงพวกนี้มันจะขึ้นมาให้เห็นตัวเลยนะพวกหนอนพวกเนี้ย เนี่ยดู ถ้าไม่ทำการฉีดมันก็เจาะ เจาะไปกินข้างในนะ ทำให้ยอดของเราเหี่ยวกะเพราผมกำลังสวยเลย กำลังเริ่มมีหนอนมาลงนะครับทำการฉีดพ่นไปเลย เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะ เหมาะมากกับเพื่อนๆที่อยู่หอพักอยู่คอนโดนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตัวยา มากำจัดแมลงให้เปลืองตังค์นะครับสามารถนำอุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยแหละนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะแล้วผักกินใบล่ะพี่ฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับ ไม่เป็นอันตรายฉีดตอนเช้าตอนเย็นเก็บกินเลย นำไปล้างล้างแล้วเก็บกินเลย นี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมยังเหลืออีกเยอะเลยถ้าคนปลูกผักกินเองเนาะ อ่ะวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการดูแลรักษาพืชผักเนาะ ตอนนี้ผมทำการทดลองอยู่นะ ปลูกผักแบบไม่ขุดหลุม นี่เป็นผักกวางตุ้ง จะให้ดู ผักกวางตุ้ง แล้วก็โซนฝั่งนี้จะเป็นการปลูกแบบ พึ่งพาอาศัยธรรมชาติ เป็นยังไง ปลูกผักแล้วให้หญ้ามันขึ้น แล้วรู้สึกว่ามันจะสวยมากเลยนะ ไม่มีแมลงด้วย ปลอดสารแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีแมลงด้วยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวจะรอดูเก็บผลผลิตมาจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับ อยากรู้เรื่องเกษตรเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มา อยากรู้วิธีการทำมะนาวไหม อยากรู้วิธีการทำให้มะนาวติดลูก มะนาวไม่มีน้ำทำยังไงให้มีน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังทำการทดลอง ทำกะเพรา ปลูกต้นเดียวให้เก็บได้กินได้หลายปี นี่ต้นเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย แชร์ไปให้กับเพื่อนสมาชิกเกษตรในกลุ่มของพวกเราครับ เพื่อเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาอยู่เนาะกำลังหาวิธีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพวกหนอนชอนใบหนอนกินใบหนอนม้วนใบเนาะก็นำสูตรนี้ไปทดลองใช้ดูนะครับได้ผลดีอย่างไรก็มาคุยมาแลกเปลี่ยนในกลุ่มกันในกลุ่มของพวกเรานะครับกลุ่มคนรักเกษตรคนรักการปลูกแบบปลอดสาร เนาะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ